เรียกว่าชี้แจงข่าวตอบโต้ยืนยันว่าเป็นความจริงนะคุณแม่เดินหน้าฟ้องฆาตกรรมแน่นอน
ค่ะ ใช่ถึงขั้นบอกไทม์ไลน์เลยนะ คือคุณเต้บอกว่าเดี๋ยว สิบสี่ มิถุนายนนี้เนี่ยก็จะมีการเรียกประชุมโดยเฉพาะกับทีมกฎหมาย
ครับ
ทางคุณอัจฉริยะเองก็ให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วคุณแม่คือเป็นคนเซ็นมอบอำนาจ ให้คุณอัจฉริยะดำเนินการฟ้องเพียงคนเดียว เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้กระทบถึงคุณแม่
อ่า ครับ โอ
เออ แล้วก็เห็น้ว่าณตอนนี้เนี่ยมีการรวบรวมหลักฐานต่างๆ เตรียมที่จะยื่นฟ้องยี่สิบสาม
เออ
มิถุนายนด้วย
ครับ
นั่นคือความเคลื่อนไหวจากทีมที่มาดูแลทางคดีนี้
ทีนี้ก็ตกลงก็เลยสับสนแล้ว
ค่ะ
ว่าตกลงยังไงกันแน่เนี่ย
ใช่ เพราะว่าทางทนายเดชาก็ยังยืนยันนะ
ครับ
ว่าสิ่งที่ยื่นฟ้องได้นะตอนนี้คือทำได้ก็คือแค่เรื่องของการประมาท
อืมเพราะหลักฐานยังไงดูแล้วทนายเดชาย้ำบอกมันไม่พออยู่แล้วที่จะไปถึงฆาตกรรม
ทำให้ ใช่ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เลยทำให้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์คือออกมาไลฟ์สดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยแหละ บอกว่าอัยการเนี่ยเตรียมสั่งฟ้อง ห้า ผู้ต้องหาบนเรือและกุนซืออีกหนึ่งคน เป็นจำเลยในคดีข้อหาร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน และคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ ตัดสินใจว่าจะไม่ฟ้องตรงในคดีฆาตกรรม เพราะไม่มีหลักฐานใดๆชี้ว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นบนเรือ ลองไปฟังเสียงทนายเดชากันก่อนค่ะ
แม่แตงโมก็ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัดเจน ใช้เวลาคุย สิบ นาทีคือนะอัจฉริยะไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะฟ้องเรื่องฆาตกรรม คุณแม่คุณแม่ก็เลยไม่ฟ้อง แค่นั้นเองครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับนะครับ มันเป็นความจริงแต่ว่าหลายคนอาจจะยอมรับไม่ได้
คือทนายเดชายังบอกว่าทีมที่ปรึกษากฎหมายของคุณแม่คุณแตงโมเนี่ยนะคะ คือย้ำว่าแพแตกเป็นที่เรียบร้อย
อ๋อ
เออแล้วก็
แพ้แตก
แพแตกใช้คำนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบที่ปรึกษาคุณแม่ก็คือสสเต้และคุณอัจฉริยะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยถ้าหากเทียบกับบังแจ็คที่เป็นที่ปรึกษาตัวจริงนั้นเทียบกันไม่ติด
อ่า
โอ้เพราะว่าอะไร คือทนายเดชาบอกว่าเนี่ยเรื่องของการพูดจาเกลี้ยกล่อมโน้มน้าวใจก็ยกตัวอย่างให้คิดว่าเนี่ยบังแจ็คไปพูดยังไงล่ะ ถึงสามารถขอโทรศัพท์มือถือคุณแตงโมจากคุณแม่ไปได้
อืม อ๋อหมายความว่าโอ้โหถ้าเทียบกันสามคนเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยคุณอัจฉริยะคุณเต้เนี่ยเทียบบังแจ็คไม่ได้หรอกสำหรับการจะเป็นที่ปรึกษาตัวจริงให้คุณแม่คุณแม่เนี่ยเชื่อหมดบังแจ็คพูดอะไร
ใช่ เออก็ยกตัวอย่างเรื่องของมือถือคุณแตงโมเนี่ยค่ะอะลองฟังเสียงกันดูหน่อยค่ะ
ครับ
ผมเคยคุยกับคุยกับบางแจ็คหลายครั้ง แต่บางแจ็คเป็นคนเก่งฉลาด สามารถเอาข้อมูลจากคุณแม่ได้ เอามือถือจากคุณแม่ไม่ได้ เก่งมากมีวาทศิลป์ โคนันที่ว่าพูดเก่งๆแล้วสสเต้ที่ว่าพูดเก่งนะ ไม่มีอะไรไปเทียบกับบางแจ็คได้เลยบางแจ็คเนี่ยสุดยอดของ อที่ปรึกษาเลย นะคุณแม่เนี่ยจะไปทางไหนเนี่ยให้ถามบางแจ็คคนเดียว
นี่
อืม
เออแล้วไม่รู้จะ return หรือเปล่าอย่างนี้ตกลงจะยังไงคุณแม่เชื่อบางแจ็คคุณแม่จะย้อนกลับมาเชื่อทนายจุกรูบ้างไหมในอนาคตไม่รู้เหมือนกัน
เปรียบเทียบ ค่ะ เออ เออ แต่เมื่อวานนี้ทนายเดชาเปิดทางนะบอกว่าไม่
ครับ
ไม่ต้อง return ก็ได้นะ แต่มาขอคำปรึกษาก็ได้ มาร้องเพลงก็ได้
อ๋อก็ยังยินดีเหรอ
ยังยินดี
อ๋อ
อ่า ซึ่งทางทนายเดชาเนี่ยก็พูด ช่วงทิ้งท้ายไว้นะคะ บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีความ
ครับ
อ่า น่าจะมีคดีความที่เกิดขึ้นตามมา ทั้งคดีที่เจ้าของอู่ต่อเรือ ถูกกล่าวหาว่าทำลายหลักฐานคราบเลือดบนเรือ ซึ่งทราบว่าได้แต่งตั้งทนายความเอาผิดกับผู้กล่าวหา แล้วด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ขอให้จับตาเรื่องการร้องเรียนจริยธรรมนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ เพราะผู้ถูกร้องเรียนตอนนี้ได้ข่าวว่ากลัวเรื่องถูกถอดถอนตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างหนักอีกด้วย
โอ้เนี่ยมีการ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะบอกเนี่ยท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะฮะซัดนักการเมืองมาหลายคนแล้ว <laughs> อ่ะก็ไม่รู้จะเป็นการส่งสัญญาณอะไรไปถึงพี่เต้ต่อไปหรือเปล่านะ
ค่ะ เออ
อืม อ่ายังคงต้องติดตามกันต่อในคดีคุณแตงโมนะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกก็มีกำหนดการใช่ไหมของทางอัยการอะไรต่างๆเดี๋ยวรอดูว่าตกลงแล้วทิศทางคดีจะไปทางไหนกันต่อนะครับ
ใช่